รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาววรัญวิภาเพชรราชนะคะ ครูศูนย์การเรียนชุมชน จากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงคาน วันนี้จะให้นักศึกษาได้เรียนรู้ในรายวิชาสังคมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ก่อนอื่นก็ขอเกริ่นนำเข้าสู่บทเรียนก่อนนะคะ การแบ่งภูมิภาคของประเทศไทย เป็นการแบ่งตามระบบการแบ่งแบบ 6 ภูมิภาคของคณะกรรมการภูมิศาสตร์แห่งชาติ ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ โดยเสนอขอความเห็นชอบต่อคณะรัฐมนตรีเมื่อปีพ.ศ. 2520 ประกอบด้วยภาคเหนือ ภาคตะวันตก ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ค่ะ สำหรับบทเรียนในวันนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องความสำคัญของการดำรงชีวิตให้สอดคล้องกับทรัพยากรในประเทศ ไปเรียนรู้กันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ประเทศไทยนะคะมีความแตกต่างกันด้านศักยภาพ เช่น ภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ซึ่งทำให้แต่ละภาคมีทรัพยากรธรรมชาติที่แตกต่างกัน และด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่แตกต่างกัน จึงส่งผลให้ประชากรในแต่ละภูมิภาคประกอบอาชีพที่แตกต่างกัน มาดูภาคแรกนะคะ ภาคเหนือ ซึ่งอยู่ส่วนบนสุดของประเทศ เป็นภาคที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้านทรัพยากรธรรมชาติ อยู่ในเกณฑ์ที่สูง มีทรัพยากรที่สมบูรณ์ ภูมิประเทศส่วนใหญ่ เป็นทิวเขาสลับกับที่ราบลุ่ม ทรัพยากรดิน ภูมิภาคนี้นะคะ มีทั้งดินที่ราบ ดินที่น้ำท่วมถึง และดินค้างจากการกัดกร่อน ซึ่งอุดมไปด้วยแร่ธาตุ เหมาะแก่การเพาะปลูกค่ะ ส่วนทรัพยากรน้ำนะคะ ปกติก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกน้ำบนผิวดิน ได้แก่ แม่น้ำ ลำธาร หนอง บึง รวมถึงเขื่อนและอ่างกักเก็บน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น เรานับเป็นน้ำบนผิวดินด้วยค่ะ ส่วนที่2นะคะ น้ำใต้ดิน เช่น น้ำบ่อบาดาล ซึ่งมนุษย์หาวิธีการใช้งานน้ำบาดาล การขุดบ่อบาดาลลงไป เพื่อนำมาใช้ในรูปของบ่อน้ำและบ่อบาดาลค่ะ ทรัพยากรแร่ค่ะ จากข้อมูลประทานบัตรเหมืองแร่ที่ดำเนินการในภาคเหนือ ประกอบด้วยจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ น่าน พะเยา แพร่ แม่ฮ่องสอน ลำปาง ลำพูน อุตรดิตถ์ เรียกได้ว่ามีการทำเหมืองแร่ในทุกจังหวัด ด้วยความที่ภาคเหนือเป็นชั้นหินเก่าอุดมไปด้วยแร่ธาตุค่อนข้างสูง จึงมีการทำทุกจังหวัดเลยค่ะ ซึ่งข้อมูลเหมืองแร่ก็ได้แปะ QR Code ไว้ให้นักศึกษาได้ศึกษาต่อไปแล้วนะคะ สำหรับทรัพยากรป่าไม้นะคะ ภาคเหนือมีอัตราพื้นที่ป่าไม้ต่อพื้นที่ทั้งหมดมากกว่าทุกภาคในประเทศไทยค่ะ โดยข้อมูลสารสนเทศของกรมป่าไม้ ระบุไว้ว่าพื้นที่ป่าไม้ในภาคเหนือมีด้วยกันทั้งสิ้น 56,480,932 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 52.55 ของประเทศ แต่ข้อมูลเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่น่าตกใจอย่างหนึ่ง นั่นก็คือพื้นที่ป่าไม้ในภาคเหนือมีการลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ เรามาดูทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวกันนะคะ เนื่องด้วยภาคเหนือมีธรรมชาติที่สวยงาม มีทั้งน้ำตก วนอุทยาน ถ้ำ บ่อน้ำร้อน เรียกได้ว่าครบเครื่องด้านการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ไม่ใช่เฉพาะทรัพยากรธรรมชาติ แต่ทรัพยากรวัฒนธรรมทางภาคเหนือ ก็ได้มีการเก็บรักษาสืบทอดกันมาเป็นอย่างดี ซึ่งส่วนนี้นะคะก็จะช่วยส่งเสริมและดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีค่ะ ประชากรในภาคเหนือนะคะ ก็จะมีประชากรที่เบาบาง เนื่องจากภูมิประเทศเป็นทิวเขาสลับกับที่ราบ จำนวนประชากรจึงกระจุกอยู่ในส่วนของที่ราบเสียมากค่ะ เมื่อประชากรเพิ่มขึ้นนะคะ พื้นที่ราบไม่พอสำหรับการอยู่อาศัยของประชากรทั้งหมด ก็จะมีการบุกรุกพื้นป่า แต่เป็นการบุกรุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งไม่ได้ผิดอะไร แต่ก็ทำให้พื้นที่ป่าลดลงค่ะ เมื่อพื้นที่ป่าลดลง ปริมาณน้ำฝนที่ลงมาก็จะลดลงเช่นเดียวกัน ภาคเหนือก็จะเป็นอย่างที่ครูบอกไว้นะคะ ว่าสามารถรักษาวัฒนธรรมไว้ได้อย่างเหนียวแน่นนะคะ เช่นก็จะมีประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทงนะคะ เป็นต้น นอกจากนี้ก็ยังมีชาวไทยภูเขาอยู่หลายชนเผ่านะคะ เช่น เผ่าม้ง มูเซอร์ เย้า ลีซอ อีก้อ กะเหรี่ยง เป็นต้นค่ะ จังหวัดที่มีชาวเขาสูงสุดก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แม่ฮ่องสอน แล้วก็เชียงรายค่ะ สำหรับการประกอบอาชีพนะคะ ประชากรในพื้นที่ราบลุ่มของภาคเหนือนะคะ มีอาชีพทำนา ซึ่งปลูกข้าวเจ้าและข้าวเหนียว เนื่องจากมีดินที่อุดมสมบูรณ์และมีการชลประทานที่ดี ก็จะสามารถทำนาได้ปีละ2ครั้งค่ะ แต่ผลผลิตยังน้อยกว่าภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นอกจากนี้นะคะ ยังประกอบอาชีพทำไร่ทำสวนทั้งข้าวโพด ถั่วเหลือง ถั่วลิสง หอม กระเทียม อ้อย ลิ้นจี่ ลำไย เป็นต้น และยังมีพืชเฉพาะภูมิภาคที่เรียกว่าพืชเมืองหนาวด้วยค่ะ ซึ่งนักศึกษานะคะสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้จากสารานุกรมไทยเล่มที่ 12 ในหัวข้อการพัฒนาชาวเขาและเกษตรที่สูงค่ะ อุตสาหกรรมพื้นเมืองค่ะ เนื่องด้วยภาคเหนือสามารถคงความเป็นอัตลักษณ์ไว้อย่างดี อุตสาหกรรมท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ส่งผ่านรุ่นสู่รุ่น จึงได้รับการถ่ายทอด อาทิ การทำเครื่องเขิน เครื่องเงิน การแกะสลักเป็นต้น และที่สำคัญเลยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ อุตสาหกรรมท่องเที่ยว จึงเน้นไปที่ทัศนียภาพที่สวยงาม มีโบราณสถานมากมาย และมีวัฒนธรรมที่ได้รับการรักษาไว้เป็นอย่างดีค่ะ ภาคต่อไปนะคะ ภาคตะวันตกค่ะ เป็นภูมิภาคที่มีภูมิประเทศคล้ายภาคเหนือ คือมีทิวเขาสลับกับที่ราบ ซึ่งทิวเขาส่วนใหญ่ เป็นหินปูน ซึ่งพบมากในจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี และเพชรบุรี อีกทั้งยังประกอบไปด้วย หินดินดานนะคะ หินแกรเนตและหินทรายค่ะ ทรัพยากรดินนะคะ ในภาคตะวันตกนั้นส่วนใหญ่เกิดจากการผุพังของหินปูน ทำให้มีสภาพเป็นกลางหรือด่าง มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูกค่ะ ทรัพยากรน้ำนะคะ ก็จะมีทั้งน้ำผิวดิน ได้แก่ แม่น้ำ ลำธาร หนองบึง และอ่างเก็บน้ำต่างๆ เป็นภูมิภาคที่มีฝนตกค่อนข้างน้อยค่ะ เพราะมีทิวเขาตะนาวศรีและทิวเขาถนนธงชัย ขวางมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ทำให้ฝนตกบนภูเขามากกว่าที่ลุ่มค่ะ แล้วก็ทำให้ทรัพยากรป่าไม้มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ นอกจากนี้ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยหุบเขา จึงเหมาะอย่างยิ่งในการสร้างเขื่อนซึ่งเขื่อนที่สำคัญก็ได้แก่ เขื่อนภูมิพล เขื่อนศรีนครินทร์ เขื่อนวชิราลงกรณ์ เขื่อนเขาแหลม เขื่อนแก่งกระจาน เขื่อนปราณบุรี สำหรับน้ำใต้ดินนะคะ ภูมิภาคนี้ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ แต่ปริมาณน้ำบ่อบาดาลจะไม่มากเท่าภาคกลางนะคะ ทรัพยากรแร่นะคะสำหรับภาคตะวันตกนะคะ ซึ่งมีหินอัคนีและหินแปรเป็นส่วนสำคัญ ก็จะทำให้มีการพบแร่ดีบุก ทังสเตน ตะกั่ว สังกะสี และหินแร่ที่มีค่า ซึ่งเรียกว่าหินรัตนชาติค่ะ เช่น พวกพลอย เพชร ทับทิม และบุษราคัมค่ะ สำหรับทรัพยากรป่าไม้ในภาคตะวันตกก็จะมีความหนาแน่นของป่าไม้นะคะ รองจากภาคเหนือเลยค่ะ โดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็เป็นจังหวัดที่มีป่าไม้แน่นหนาที่สุดค่ะ ทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขา ถ้ำ น้ำตก เขื่อน อุทยานแห่งชาตินะคะ ถ้าเป็นครูครูก็จะนึกถึงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สำหรับประชากรนะคะ จังหวัดที่มีประชากรมากที่สุดก็คือจังหวัดราชบุรีค่ะ เพราะมีพื้นที่ที่เป็นราบลุ่มแม่น้ำ โดยข้อมูลของประชากรในปี พ.ศ. 2561 มีประชากรทั้งสิ้น 6,341,973 คน เฉลี่ย 68 คนต่อตารางกิโลเมตรค่ะ การประกอบอาชีพของประชากรค่ะ อาชีพส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาชีพเกษตรกรรมนะคะ ซึ่งอาชีพที่สำคัญก็คือการทำไร่อ้อย สับปะรด ข้าวโพด มันสำปะหลัง ฝ้าย องุ่น เป็นต้น มีการประกอบอาชีพประมงน้ำจืดค่ะ รวมทั้งมีการทำนา ในด้านปศุสัตว์ก็จะมีการเลี้ยงโคนม ด้านอุตสาหกรรมท้องถิ่น มีการทำโอ่ง โดยจังหวัดราชบุรีจะขึ้นชื่อเรื่องนี้นะคะ การทำเหมืองแร่ก็จะมีแร่ดีบุก ทังสเตน ตะกั่ว สังกะสี และหินมีค่าค่ะ เรามาดูภาคกลางกันนะคะ นับว่าเป็นภูมิภาคที่มีความกว้างใหญ่ที่สุดในบรรดา 6 ภูมิภาคนะคะ เพราะว่าประกอบด้วย 27 จังหวัด ภูมิภาคที่เป็นที่ราบลุ่ม เพราะมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านนะคะ ทำให้เกิดการทับถมของตะกอน ดินก็มีความอุดมสมบูรณ์สูง ภาคกลางจึงแบ่งเขตย่อยได้ 2 เขตก็คือ ภาคกลางตอนบนค่ะ นับตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์ขึ้นไปจรดถึงพิษณุโลกนะคะ สุโขทัย กำแพงเพชร พื้นที่ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำที่มีลักษณะแบนราบ และที่ราบลูกฟูก มีลักษณะขรุขระต่างระดับกันตั้งแต่ 14 ถึง 45 เมตร ที่ราบลูกฟูกคืออะไรนะคะ นักศึกษาทราบหรือเปล่า ที่ราบลูกฟูกก็คือ พื้นที่ราบที่มีเนินเขาสูงประมาณตึก 2-3 ชั้นค่ะ ก็จะมีเนินสูงต่ำ แต่ไม่ใช่ภูเขาสูงค่ะ สำหรับภาคกลางตอนล่างนะคะ ก็นับตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์ลงมาจรดอ่าวไทยค่ะ ซึ่งเป็นบริเวณดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยา พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินตะกอนแม่น้ำ เป็นเขตที่เหมาะแก่การเพาะปลูกอย่างมากค่ะ เรามาดูทรัพยากรน้ำของภาคกลางนะคะ ภาคกลางก็จะมีแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ซึ่งมีการไหลตลอดทั้งปี นอกจากนี้ยังมีทะเลสาบขนาดใหญ่ ก็คือบึงบรเพชรค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ อีกทั้งบ่อบาดาลก็มีมากที่สุดใน 6 ภูมิภาคค่ะ เนื่องจากภาคกลางมีลักษณะเป็นแอ่งขนาดใหญ่ค่ะ ทรัพยากรแร่นะคะ เนื่องจากภาคกลางอุดมไปด้วยดินตะกอนเป็นชั้นหินใหม่ ทรัพยากรแร่จึงไม่มีอยู่ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะคะ แต่ทรัพยากรป่าไม้น้อย ส่วนใหญ่อยู่เหนือตอนบนของภูมิภาค ซึ่งอยู่ตอนบนของภาคกลางที่ติดต่อกับภาคเหนือค่ะ เรามาดูทรัพยากรท่องเที่ยวนะคะ แหล่งท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำ โบราณสถานที่เป็นมรดกโลก เช่น จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วนอุทยาน ด้วยเช่นกัน เช่น ห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ส่วนประชากรนะคะ ก็จะมีประชากรมากเป็นอันดับ2นะคะ รองจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ซึ่งข้อมูลในปีพ.ศ. 2557 มีประชากรทั้งสิ้น 20,085,971 คนนะคะ หรือคิดเป็น 220 คนต่อตารางกิโลเมตรนะคะ และก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยค่ะ เนื่องจากมีการอพยพเข้ามาในเมืองใหญ่ ภาคกลางคือศูนย์กลางของประเทศที่มีศักยภาพมาก มีกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวง มีสมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ที่เป็นจังหวัดติดทะเลค่ะ แล้วก็มีการทำประมงแบบประมงน้ำจืดนะคะ แล้วก็ประมงน้ำเค็ม หรือการทำนาเกลือค่ะ ถ้าพูดถึงนาเกลือนะคะ นักศึกษาก็จะนึกถึงจังหวัดไหนนะคะ ถ้าเป็นครูครูก็จะนึกถึงจังหวัดสมุทรสาครค่ะ อีกทั้งก็ยังเป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมอื่นๆด้วยนะคะ ภาคต่อไปนะคะ ภาคตะวันออกค่ะ เป็นภูมิภาคที่มีขนาดเล็ก มีลักษณะเป็นที่ราบลุ่ม ตอนกลางของภาคก็จะเป็นทิวเขา ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นหุบเขาแคบๆ ทรัพยากรดินก็มีไม่ค่อยสมบูรณ์มากเท่าไหร่นะคะ เพราะเป็นดินร่วนปนทรายเหมาะแก่การปลูกพืชสวน พืชไร่ เช่น ทุเรียน เงาะ มันสำปะหลัง อ้อยค่ะ ทรัพยากรน้ำนะคะ เป็นภูมิภาคที่มีทรัพยากรน้ำอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ แต่มีการสะสมในแม่น้ำที่น้อย เนื่องจากเป็นแม่น้ำสายสั้นๆ จึงทำให้ช่วงหน้าแล้งจึงมักขาดแคลนน้ำจืด เพราะมีน้ำทะเลเข้ามาผสม ทำให้เกิดน้ำกร่อยค่ะ ทรัพยากรแร่นะคะก็มีบ้างนะคะปะปายนะคะ แต่ที่ขึ้นชื่อเลยของภาคตะวันออกก็คือ แร่ที่มีค่าทั้งหลายที่เรียกว่าแร่รัตนชาติค่ะ ที่ขึ้นชื่อเลยก็คือพลอยเมืองจันทร์เป็นสินค้าส่งออกไปต่างประเทศที่สำคัญค่ะ ทรัพยากรป่าไม้ค่ะ ตอนกลางก็จะเป็นทิวเขาและป่าดงดิบ และอยู่ติดฝั่งทะเลก็จะมีป่าชายเลนนะคะ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้มีอัตราลดลงอย่างต่อเนื่องจากการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรม ซึ่งข้อมูลกรมป่าไม้ปีพ.ศ. 2561 พื้นที่ป่าทั้งหมดก็จะเหลือเพียง 5,126,835 ไร่ หรือคิดเป็นร้อยละ 22.40 ของประเทศค่ะ ทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวนะคะ นับว่าเป็นภูมิภาคที่มีทรัพยากรทางธรรมชาติ โดยเฉพาะในเขตชายฝั่งเกาะแก่งต่างๆค่ะ ประชากรนะคะ เนื่องจากการย้ายถิ่นฐานเพื่อการประกอบอาชีพตามการขยายตัวของอุตสาหกรรม รวมทั้งการท่องเที่ยว จึงเป็นเหตุจูงใจให้คนย้ายเข้ามาตั้งถิ่นฐานกันมาก โดยเฉพาะจังหวัดชลบุรี จะมีประชากรทั้งหมดเมื่อปี 2560 นะคะ ก็จะมีทั้งสิ้น 4,743,824 20 คนนะคะ เฉลี่ย 140 คนเลยต่อตารางกิโลเมตร ด้วยความที่เป็นภูมิภาคที่มีความหลากหลายพอสมควร การประกอบอาชีพจึงหลากหลาย ทั้งเกษตรกรรม ประมง ปศุสัตว์ เหมืองแร่รัตนชาติ ธุรกิจท่องเที่ยว เป็นต้น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ถือว่าเป็นภูมิภาคที่ใหญ่ ลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มแอ่งกระทะ และยังมี ที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ มีแม่น้ำชี แม่น้ำมูล ที่เรียกว่าแอ่งโคราช หรือแอ่งใต้ ซึ่งเป็นที่ราบลุ่มขนาดใหญ่ที่สุดของภูมิภาค ครอบคลุมจังหวัดขอนแก่น นครราชสีมา มหาสารคาม บุรีรัมย์ ร้อยเอ็ด สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี และยโสธรค่ะ ในขณะที่แอ่งสกลนครหรือแอ่งเหนือนะคะ ก็จะครอบคลุมจังหวัดอุดรธานี หนองคาย สกลนคร มุกดาหาร นครพนมค่ะ ซึ่งทั้งสองแอ่งนะคะ นับเป็นแหล่งวัดอารยธรรมโบราณสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรฟูนาน ทวารวดี ละโว หรือจะเป็นจักรวรรดิเขมรนะคะ หรือที่เรารู้จักกันในนามอาณาจักรขอม โดยเฉพาะอาณาจักรทวารวดี ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีการขุดค้นอารยธรรมนี้ทุกจังหวัดค่ะ และแต่ละจังหวัดก็จะพบได้มากถึง2แห่งด้วยซ้ำค่ะ ถือว่าเยอะและก็เป็นแหล่งอารยธรรมโบราณจริงๆค่ะ ทรัพยากรดินในภูมิภาคนี้เป็นดินทรายที่ไม่อุ้มน้ำ ให้ผลผลิตน้อย แบ่งพื้นที่ได้ดังนี้ค่ะ 1. บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำชี แม่น้ำมูล และแม่น้ำโขง เป็นบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมาก นิยมปลูกผักและทำนาค่ะ 2. บริเวณลำตะพักลำน้ำนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินทรายที่ใช้ทำนาและได้ผลผลิตน้อย เช่น ทุ่งกุลาร้องไห้ค่ะ และ 3 นะคะ บริเวณที่สูงและภูเขา เป็นพื้นที่ประกอบด้วยดินที่หยาบ เป็นลูกรัง บริเวณนี้มักจะมีป่าไม้ เช่น บริเวณที่สูงและภูเขา จะอยู่ส่วนทางตอนล่างของภูมิภาคค่ะ ทรัพยากรน้ำนะคะ เนื่องจาก ดินเป็นดินทรายนะคะ ไม่สามารถอุ้มน้ำได้ ดังนั้นภูมิภาคนี้จึงมีเขื่อนอยู่เยอะ เช่น เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น เขื่อนจุฬาภรณ์จังหวัดชัยภูมิ เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ เขื่อนลำตะคอง และเขื่อนลำพระเพลิง จังหวัดนครราชสีมา ในขณะที่น้ำบ่อบาดาลส่วนมากก็จะเป็นลักษณะน้ำกร่อยและน้ำเค็มนะคะ การขุดบ่อจึงต้องขุดใกล้แหล่งน้ำนะคะ หรือแม่น้ำ และต้องขุดให้ลึกถึงชั้นหินแข็ง ก็จะถือว่าเป็นภูมิภาคที่ขาดแคลนน้ำค่ะ ทรัพยากรแร่ค่ะ ภูมิภาคนี้ก็จะมีแร่โพแทสเซียมคลอไรด์มากที่สุดนะคะ ซึ่งใช้ทำปุ๋ยและโซดาไฟค่ะ มีหินเกลือมากที่สุดในประเทศด้วยนะคะ ใช้ทำปุ๋ยค่ะ ทรัพยากรป่าไม้นะคะ ก็จะเป็นป่าแดง ซึ่งเป็นป่าโปร่ง ทางใต้ของภูมิภาคนะคะ ก็จะเป็นป่าตะวันออกที่เรียกว่าป่าดงพญาเย็น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทิวเขาพนมดงรัก ครอบคลุมพื้นที่ 3 จังหวัดได้แก่ นครราชสีมา สระบุรี และบุรีรัมย์ ซึ่งป่าดงพญาเย็นในอดีต ก็คือป่าดงพญาไฟค่ะ อุดมไปด้วยสัตว์ป่าและแหล่งที่มาของไข้มาลาเรียด้วยนะคะ สำหรับทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุดมไปด้วยแหล่งอารยธรรมโบราณ และส่วนทรัพยากรด้านวิวทิวทัศน์ ก็จะมีภูกระดึง ภูหลวงนะคะ ซึ่งอารยธรรมโบราณครูได้พูดไปแล้วว่า ได้มีการขุดค้นพบแหล่งอารยธรรมโบราณทุกจังหวัดในภูมิภาคนี้เลยค่ะ ประชากรนะคะ ข้อมูลเมื่อปีพ.ศ. 2560 มีประชากรทั้งสิ้น 22,240,574 คนนะคะ เฉลี่ย 130 คนต่อตารางกิโลเมตรค่ะ เป็นภูมิภาคที่มีการถ่ายเทประชากรเยอะพอสมควร ถ่ายเทอพยพโยกย้ายเพื่อไปทำงานในส่วนใหญ่ก็จะไปกระจุกที่แอ่งโคราชบริเวณลุ่มแม่น้ำชี แม่น้ำมูลค่ะ การประกอบอาชีพนะคะ ก็จะเป็นปลูกพืชที่ทนแล้งหน่อยค่ะ ก็เช่นข้าวโพด มันสำปะหลัง ยาสูบ แล้วก็จะมีการเลี้ยงสัตว์ เช่น การเลี้ยงโค โคนมค่ะ อุตสาหกรรมก็จะเป็นการแปรสภาพทางผลผลิต เช่น โรงสีข้าว โรงงานสำปะหลังอัดเม็ดค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาถึงภูมิภาคสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือภาคใต้ ซึ่งเป็นภูมิภาคที่ขนาบข้างด้วยอ่าวไทยและทะเลอันดามันค่ะ มีทิวเขาสูงทอดยาวจากเหนือจรดใต้ ซึ่งทิวเขาที่สำคัญได้แก่ ทิวเขาสันกลาคีรีค่ะ ทิวเขานครศรีธรรมราช และทิวเขาภูเก็ต สำหรับทรัพยากรดินนะคะ ภูมิภาคนี้ประกอบด้วยดิน 4 ลักษณะก็คือ 1. บริเวณชายฝั่งก็จะเป็นดินทรายนะคะ เหมาะแก่การปลูกมะพร้าวค่ะ 2. บริเวณที่ราบเป็นดินที่ราบลุ่มแม่น้ำนิยมทำนา แล้วก็จะทำมากที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและพัทลุงค่ะ 3. บริเวณที่ดอนนะคะ ระบุชนิดดินไม่ได้ เพราะเป็นดินผสมปนเป นิยมปลูกปาล์มและยางพาราค่ะ และ 4 นะคะ บริเวณภูเขาสูงก็จะเป็นดินปนหิน ไม่เหมาะแก่การทำเกษตรค่ะ แต่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีฝนตกตลอดเกือบทั้งปีค่ะ สำหรับทรัพยากรน้ำนะคะ ก็จะมักเป็นน้ำสายสั้นๆค่ะ แต่มีความอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากมีฝนตกตลอดเกือบทั้งปี โดยแม่น้ำสายสำคัญก็จะประกอบด้วย แม่น้ำตาปี แม่น้ำสายบุรี และแม่น้ำโกลกค่ะ ทรัพยากรแร่ที่สำคัญของภาคใต้ก็ได้แก่แร่ดีบุกค่ะ พบมากในจังหวัดพังงาและภูเก็ตในอดีตนะคะ ซึ่งจะใช้เคลือบโลหะเพื่อป้องกันการกัดกร่อนทังสเตนค่ะ ซึ่งพบมากในจังหวัดนครศรีธรรมราช ใช้ทำเหล็กกล้า ฟลูออไรด์ ยิปซัม ลิกไนท์ค่ะ ทรัพยากรป่าไม้ค่ะ ก็มักจะเป็นป่าดงดิบและก็ป่าชายเลน ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์เนื่องจากฝนที่ตกตลอดทั้งปีนะคะ เพราะภาคใต้นะคะมีแค่2ฤดูก็คือฤดูร้อนกับฤดูฝนค่ะ ทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวนะคะ ก็เป็นแหล่งการท่องเที่ยวทางธรรมชาติค่ะ มีทั้งอุทยานแห่งชาติ ชายฝั่งทะเล เกาะแก่งต่างๆนะคะ เป็นภูมิภาคที่ขึ้นชื่อเรื่องการท่องเที่ยวค่ะ ประชากรนะคะ ก็มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นค่ะ ตามที่ราบชายฝั่ง ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจนถึงจังหวัดปัตตานี เพราะเป็นที่ราบผืนใหญ่ค่ะ การประกอบอาชีพนะคะ อาชีพหลักๆก็คือจะเป็นยางพารา ปั๊มน้ำมัน สวนผลไม้ค่ะ การประมงก็จะเน้นไปที่ประมงน้ำเค็ม ซึ่งทำกันทุกจังหวัดที่มีชายฝั่งทะเลเลยค่ะ สำหรับการท่องเที่ยวด้วยเป็นภูมิภาคที่มีชายฝั่งทะเล ธุรกิจท่องเที่ยวก็จะเป็นท่องเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติเกาะต่างๆ ซึ่งเป็นภูมิภาคที่ทำรายได้จากการท่องเที่ยวมากกว่าภาคอื่นๆเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่นักศึกษานะคะได้เรียนรู้ไปทั้ง 6 ภูมิภาคแล้วนะคะ เราก็ลองมาทำใบงานนะคะ ตอนนี้นะคะครูก็จะมีใบงานทั้งหมด 3 ใบงานด้วยกันค่ะ ครูจะให้เวลาทำนะคะใบงานละ 5 นาทีค่ะ รวม 15 นาทีนะคะ เราไปดูใบงานที่ 1 กันเลยค่ะ ให้นักศึกษาอธิบายว่าภาคเหนือของไทย ประชากรจะหนาแน่นอยู่บริเวณใดบ้าง พร้อมให้เหตุผลว่าประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพอะไรค่ะ ใบงานที่2นะคะ ให้ผู้เรียนคิดว่าภาคใดของไทยนะคะ ที่สามารถสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวได้มากที่สุด พร้อมให้เหตุผลและสถานที่ท่องเที่ยวดังกล่าวว่ามีอะไรบ้าง พร้อมยกตัวอย่างค่ะ ใบงานที่3นะคะ จงอธิบายหลักของการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าค่ะ ทั้ง3ใบงานนะคะ นักศึกษาพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ นักศึกษาทำใบงานเสร็จเรียบร้อยหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เรามาเฉลยไปพร้อมกันนะคะ ใบงานที่1นะคะ ถามว่านักศึกษาอธิบายว่าภาคเหนือของไทยประชากรจะอาศัยอยู่หนาแน่นบริเวณใดบ้าง พร้อมให้เหตุผลประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพอะไรนะคะ เฉลยก็คือประชากรส่วนใหญ่อาศัยอยู่หนาแน่นตามที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะสืบเชื้อสายมาจากไทยล้านนานะคะ นิยมเรียกว่า คนเมือง เพราะภาคเหนือมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ภูมิภาคส่วนใหญ่เป็นทิวเขาและมี ที่ราบหุบเขาสลับกันนะคะ ทำให้ประชากรตั้งถิ่นฐานอย่างหนาแน่นตามที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ ประชากรในภาคเหนือสามารถรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมไว้อย่างเหนียวแน่น เช่น ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทงค่ะ สำหรับการประกอบอาชีพก็อาชีพทำนา ปลูกทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียวนะคะ ทำนาได้ปีละ2ครั้ง อาชีพทำไร่ทำสวนผลไม้ อุตสาหกรรมพื้นเมือง อุตสาหกรรมท่องเที่ยว ก็จะมีโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่นะคะ จะมีทัศนียภาพที่สวยงาม มีโบราณสถานมากมาย แล้วก็มีวัฒนธรรมที่เก่าแก่งดงามค่ะ ใครตอบข้อนี้ได้บ้างก็ให้คะแนนไปเลยนะคะ ใบงานที่2นะคะ ถามว่าให้ผู้เรียนคิดว่าภาคใดของไทยที่สามารถสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวได้มากที่สุด พร้อมให้เหตุผลและสถานที่ท่องเที่ยวดังกล่าวว่ามีอะไรบ้าง พร้อมยกตัวอย่าง ข้อนี้นะคะ ถ้าใครเขียนมานะคะ ก็สามารถตอบได้อย่างอิสระเลยค่ะ ว่าชอบภาคไหน ท่องเที่ยวภาคใดนะคะ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง ยกตัวอย่างไปเลยนะคะ ที่ตัวเองชอบค่ะ ต่อไปนะคะ ใบงานข้อที่3นะคะ จงอธิบายหลักของการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะคะ ก็ตอบว่าข้อ1ค่ะ การใช้อย่างประหยัดคือใช้เท่าที่มีความจำเป็นเพื่อให้มีทรัพยากรไว้ใช้นานและเกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่ามากที่สุด ข้อ2 การนำกลับมาใช้ซ้ำอีก ข้อ3 การบูรณะซ่อมแซมทำให้สามารถยืดอายุการใช้งานต่อไปได้ ข้อ4 การบำบัดและฟื้นฟู เป็นวิธีการที่ช่วยลดความเสื่อมโทรมของสภาพของทรัพยากรค่ะ 5. การใช้สิ่งอื่นทดแทน เป็นวิธีที่จะช่วยให้ทรัพยากรธรรมชาติน้อยลง และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ 6. การเฝ้าระวังดูแลและป้องกัน เป็นวิธีการที่ไม่ให้ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมถูกทำลายค่ะ ค่ะหลังจากที่นักศึกษาได้เรียนรู้ทั้ง 6 ภูมิภาคไปแล้วนะคะ ก็จะได้รับความรู้ในเรื่องดังกล่าวไปแล้ว ก็ขอให้นักศึกษานะคะได้นำความรู้ที่ได้รับนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ครูก็ขอจบ การสอนเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ